ความทรงจำหนูถามคุณแม่ว่าคุณแม่จุดเลขทูบได้อะไร603 แล้วก็ชอบมาก 03
603 ชอบมาก 03
FC
บุญเลี้ยงสีสอง
ถวายมา
03
เมือง
งวดที่แล้ว
เป็นคนจัดแช่เป็นคนจุด
603
จำได้
ได้600,000ค่ะยังไม่เป็น
ได้ 600,000
600,000 ครับพี่น้อง
รอบนี้แหละ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้
จำได้
คุณแม่มาแล้ว603
603จำได้
กูกับสิถาว่าคนลูก
เฮ้ยขนลุกจริง
สวัสดีค่ะ
อ๋อตรงที่มึงมีบอลนะ
โอ้คุณแม่กลับมาชุดใหญ่เลย
น้องขุนพล ใช่ค่ะแต่วันนี้น้องขุนพลไม่ได้มาด้วย
คุณแม่ ทวนความทรงจำหนูถามคุณแม่ว่าคุณแม่จุดเลขทูบได้อะไร603 แล้วก็ชอบมาก 03
603 ชอบมาก 03
FC เรียกร้องมาให้ตามคุณแม่ให้หน่อยอุ้ยหนูพูดไปขนลุกไป
สา มื้อนี้ก็อันหัวเต้นหัวก็แล้วนี่แม่ก็เลยได้มาไปจ้างกวางมาอัน
ค่ะ
มาแม่ลูกจ้างกวางมาอันเพราะว่าอยู่บ้านจ้างกวางมาเลย
โอ
ไ
้
กะบ่คิดว่าจะของถือเนาะ
ปดู ย้อนหลังได้เลย
ค่ะ
ดีใจคักไร
603
ถูก3ตัวตรง
ถูก3ตัวตรง
อาจารย์น็อตตี้
กี่บาทคะ
ได้200,000มาเลย
โอ้
ไปดูย้อนหลัง
200,000
จ้าได้
ได้เลย
สามตัวตรง
200,000 ลูกสาวก็ได้แสนลูกเขยก็ได้
ค่ะโอ้โห
จ้าหมู่ลูกก็ได้
แสดงว่าถูกกันยกครัว
โอ้ร่วมกันครอบครัวได้เป็นล้านตัวนี้
ได้ก็คือเกือบ
ครึ่งล้านค่ะ
โอ
เคย
600,000
้ครึ่ง
ค่ะ
ล้าน
ล้าน 600,000
ลูกก็ถูกเมิดค่ะ
ถึงหมด
ถูกเมิด
ถึงหมดครอบครัวเลย
ใส่ชุด
เมื่อวาน
อันนี้หนูมาจากสมุทรปราการเลยนะเนี่ย
อันเพิ่นบ่ได้บุญหรอกจ้าเพิ่นอยากมาล้ำให้ปู่
สมุทรปราการเลย
ใช่ค่ะมาจากสมุทรปราการนะคะเนี่ย
เพราะว่าจ้างกวางไปตีอยู่บ้านแม่จ้า
ถูก
อ๋
603
จ้างกวาง
อ
ถูกกลับมาเลย
ไปตีอยู่บ้านหัวก็แล้วแล้วเราก็มานี่
ค่ะ
ไปดู
พอดี
YouTube ย้อนหลังได้เลย603คุณแม่บอกคุณแม่เป็นคนจุด
คุณแม่ เดี๋ยว งวดนี้จุดหรือยัง
จุดแล้วจ้า
งวด
จุด
จุดแล้วกันมา
ที่แล้วน้องคุณพลมาด้วยแต่งวดนี้คุณพลไม่ได้มา
กระซิบหน่อยได้ไหม กระซิบหน่อย
ให้ไหวพวกกัน
ด้วย
โอ้ยไว้พูดก่อนโอเค
จำได้อยู่หรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อเนี่ยเหรอ
น้องขุนพล
คุณอ๋อเหรอ
น้องขุนพล
ใช่ไหม
น้องขุนพล
จำได้
นี่วันนี้จำได้
ได้600,000ค่ะยังไม่เป็น
ได้ 600,000
600,000 ครับพี่น้อง
รอบนี้แหละปู่นี่แหละ
ได้ 600,000 นะคะ
ให้นะคะ
นะครับ
มาแล้วนะคุณแม่ที่จุดนะคะเลขทูบได้
เป็นผู้โชคดีค่ะ
แต่ว่า
603
แต่ว่าทำไมมันมีแค่นี้
ได้ 600,000
ยังอยู่ข้าง
วันนี้ก็เลยมา แก้ใช่ไหมครับนี่
บ่ได้มาแก้จ้า
อันนี้ไม่ได้แก้ค่ะอยากมาลำบวงสรวง
มาถวาย
อ๋อมาลำถวาย
ถวายแต่ไม่ได้ขอท่าน
ครับ
อ๋อมาลำ
แต่ท่านอุทิศให้เราก็มาให้ท่านคืน
อ๋อเราก็ลำก็เลยมาลำถวาย
ใช่ค่ะ นับถือศรัทธาค่ะ
ถวายแล้วก็ขอต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคเลย
มีน้ำแดง
เอาอีกงวด
ใช่ค่ะน้ำแดง9
9
น้ำแดง
ใช่ 9แก้ว
9 แก้ว
เก้าแก้ว
น้ำแดง 9แก้ว
ครับ
ผลไม้ตะกร้าหนึ่ง
ผลไม้ตะกร้าหนึ่ง
นี่ผลไม้
แล้วก็มีน้ำอ้อยครับแล้วก็มีผล
มีบายสีนะคะ1
มีน้ำ
ไม้
คู่
อ้อย
9 อย่าง
แม่
มีน้ำอ้อยนะคะ9ขวด
ไปตั้งเนี้ย แม่ไปตั้ง
อ๋อ
พูดไปตรงๆ
ถูกยกครอบครัว
น้ำแดง9น้ำส้ม
603เลยค่ะนี่พี่หนูจะให้ดูเลย
ตรงๆเลย
น้ำส้ม
เอามีหลักฐานให้เราดู
มีหลักฐานด้วย
หนูมีหลักฐานด้วยแล้วก็ไปดู YouTube ย้อนหลังด้วยค่ะ
มีหลักฐาน
เนี่ยหนูไปรำที่บ้านมา
603
ไม่มีใครเชื่อไม่รู้แต่หนูนับถืออาจารย์นอตตี้ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
อืม
อันนี้ที่หนู เนี่ยค่ะ
อืม
ตรงๆเลยค่ะ
อ๋อทูบอ๋อ
ทูบยายบุญเลี้ยงค่ะ
ทูบยายบุญ
บุญเลี้ยงสีสองเวียง
03
งวดที่แล้ว 603
เป็นคนจัดใช่ค่ะเป็นคนจุด
ง
603 ใช่
วดที่แล้วนะครับตรงๆ
ตรงๆเลยค่ะ
ค่ะ
เลยงวดที่แล้วงวด
ใช่
จุดวันไหนเนาะ
ที่แล้ว
จุดวันที่2 มีนาค่ะ
2 มีนา
นี่คนนี้ถ่ายไว้อยู่จำได้ใช่อัน
ใช่ใช่
หืม
นี้มาจากสมุทรปราการเลยนะหนูมาจากสมุทรปราการเลยนะถูกปุ๊บเนี่ยทั้ง
อ๋อ
อื
ครอบครัวได้ 600,000
ม อืม
หนูมาเลยใช่ค่ะจานอตตี้
จ้ะ ถูกยกครอบครัวรวมทั้งหมด 600,000
ใช่ที่เจออยู่ร้านกาแฟวันนั้นไหม
ใช่ค่ะที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแต่หนูก็จำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใคร <laughs> แต่หนูมากับลูกชายแล้วก็มากับแม่3 คนใช่ค่ะเนี่ย
เพราะว่าวันนั้นอ่ะคุณแม่ก็ย้ำแม่ได้ 603
ย้ำใช่ค่ะ
ชอบมาก 03แม่บอก
จุดใช่ค่ะเนี่ยนี่ก็ถูก
อืม
ได้603
อืม
ไม่ได้ทาย
นี่หลักฐาน
ใช่
หลักฐานมา
ใช่ครับ
หลักฐานค่ะ
แล้ววันนี้
นี่
นับถือและศรัทธา
นี่ก็จะจุดไหมครับเนี่ยวันนี้จุดหรือยังวันนี้
อืม
วันนี้จุดแล้วค่ะ
อ้าว
จุดแล้ว
ได้เลขอะไร
ให้ดูได้ไหมไม่บอกได้ไหม
ได
ไม่
้
ได้
ได้
อะไร เลขอะไรอะน้อย
ได้
ไม่ถ่าย
ได้ เอา
มีแต่อันนี้นะคะที่บูชาล่างไปค่ะ
จุดเร็วเนาะ
จุดแล้วนะครับเรื่องในบ้าน
อืม
อ๋อจุดไม่ได้จุดอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่ได้จุดที่นี่ค่ะเพราะว่าถูกที่นู่น
ใกล้พูดไม่ได้เลขอะไรครูหลอด
อันนี้ล่างที่บูชามาใหม่เพราะล่างเก่าเขาตาไม่มีแล้ว
ได้อะไรนะ 272
ใช่ค่ะ
272 ครับ
อืมคนไม่เหมือนคนเหมือนไม่นิ่งได้ไหมอา
คือทูปของงวดวันที่ 16
ใช่
ไทย
มีนาคม 2567นะครับ
ใช่หมดค่ะ
คุณแม่ก็จุดแล้ว
272
งวดนี้นะครับ
ทั้งงวดวันที่16มีนานะฮะ
รอบที่แล้วได้603บอกท่านว่าบูชาร่างท่านมาแล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกถูกนะลูกจะมา
ขอดูหน่อยครับ
ลูกจะมาลำถวาย อันนี้กลับมาจากสมุทรปราการนะคะมาลำถวายที่101แล้วก็บูชาองค์ปู่มาให้เพราะองค์ปู่องค์เดิมอ่ะตามีข้างเดียวฟันมีข้างเดียวค่ะ
อืม อืม
แล้วก็บูชาร่างนี้มาสีขาวกับสีม่วง
อื
อืม
ม
ใช่ บูชาร่างนี้มา
เดี๋ยวนะครับ
อันนี้หนูจ้างกองมาเลยนะคะ
เดี๋ยวรอดูลำ
นี่ตอนนี้นะครับหรือว่าอยู่ที่บ้าน
ใช่
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านค่ะอยู่ที่
อยู่ที่บ้าน
อัญเชิญมา
บ้าน
กองยาวบอก
อัญเชิญมาบวงสรวง
กองยาว
กองยาวกองยาว
อ้าว
ถ้าสมมุติว่ามาที่นี่ได้ก็
วันนี้
โอกาสหน้า
ใช่ใช่ใช่
โอกาสหน้า
อะไร 27อะไรนะ
หนูมาแน่ๆ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ถ้างวดหน้ามาเนี่ยมา
272นะครับ
ใช่ใช่มาแน่ๆมาแน่
แน่เนาะ มาแน่ๆ
อืม
ๆถ้า 3ตัวตรง
แล้ววัน ทีนี้วันนี้ทำอะไรบ้าง
วันนี้หนูจะมาลำปู่ ที่ปู่ให้ลูก
อ๋อมาลำถวายปู่
อืม
ถวายเองเลย
ใช่ค่ะใจให้
อ๋อ
ให้ลูกหมดหนี้หมดสินลูกวันนี้ลูกไม่หมดแต่ลูกเหลือน้อยลง
ค่ะ อื
โอ้
ใช่ค่ะ
ม
คราวหน้าก็หมดเดี๋ยวก็หมด
ใช่ค่ะขอองค์ปู่นี้แล้วก็องค์
ค่ะ
อืม
ปู่นี้ วันนี้ถูกอยากร้องไห้มากเลืย
อ ม
ดีใจมากค่ะ
ค่ะโอ้คุณพี่ถึงกับเสียงสะอื้นเลย
อืม อ่า
แม่เขาศรัทธา
อื
อืม
มค่ะ
เราก็ศรัทธาใจค่ะ
ครับ อืม
ถึงได้มาวันนี้นี่หนูอยู่เชียงขวัญเลยนะ
อ่า
อืม
กว่าจะมาถึงนี่เป็นชั่วโมง
ขอเชียงคอนละเอียด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วหนูก็จะกลับจากร้อยเอ็ดไปสมุทรปราการวัน
ไป
อ๋อ
นี้เพราะว่าทำงานวันจันทร์
อ๋อ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ครับ ก็
ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ให้น้องได้เตรียมรำตอนนี้เลยไหม
ขอให้ได้ถูกสามตัวตรงๆ
ค่ะ
จะรำตอนนี้เลยไหม
ลำได้เลยค่ะถ้าเปิดให้ฝั่งนู้นใช่ไหม
รำตรงนี้แหละได้อยู่รำตรงนี้ก็ได้
เปิดให้หนูได้หนูก็ลำได้เลยเหมือน
อื
ใช่ละพ่อใหญ่
กันค่ะ
ม
เอาเครื่องเสียงมาเปิด
ได้ค่ะได้หนูลำได้เลย
นะ ก่อนจะรำนะครับ
นี่นะคะมาแล้วนะคะคุณแม่ดวงเฮงนะคะงวดก่อนเนาะคุณแม่บอกว่าจุดธูปได้603นะคะ คุณแม่และก็คุณแม่บอกว่าชอบมาก03นะคะ ถูกยกครอบครัวรวมทั้งหมดแล้วครึ่งล้านนะคะ600,000 บาทนะคะทุกคน ผู้โชคดีจากท่าแร่นะคะ งวดนี้นะคะ16มีนา67คุณแม่ก็ได้จุดนะคะเลขธูปเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายให้ FC ดูเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อสักครู่เนาะ ก็เพื่อนบอกว่ายังไม่อยากพูดตัวเลขกลัวเลขมันเคลื่อนเนาะ บางคนก็เข้าใจนะคะการที่ไม่พูดตัวเลขก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยถ้าพูดตัวเลขเนี่ยเลขจะเคลื่อนนะคะลองดูคลิปเอาสต็อปคลิปดูนะคะทุกคน วันนี้นะคะลูกสาวของคุณแม่ก็จะมารำนะคะ ตามให้แล้วนะคะทุกท่าน603เต็มๆเลย ยังไงก็ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณแม่คนนี้ก็ดวงเฮงถูกมาหลายงวดแล้วงวดก่อนแล้วก็มาสัมภาษณ์คุณแม่งวดนั้นคุณแม่ก็ได้นะคะงวดนี้คุณแม่ยิ่งได้เยอะเลยนะคะ603เต็มๆเลยนะคะเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ